ตอนนี้ก็มีการเตือนเองนะครับจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับโดยประเทศไทยนะครับมีฝนตกหนักเพิ่มมากขึ้นกทมและปริมณฑลนะครับมีฝนตกหนัก70%ของพื้นที่ระวังน้ำท่วมจากฝนที่ตกสะสมครับ กรมอุตุนิยมวิทยานะครับรายงานสภาพอากาศของประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้นและตกหนักเป็นบางแห่งในภาคกลางและภาคใต้และจะมีฝนตกหนักมากในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกโดยขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักที่สะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มรวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง
สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยครับตอนบนมีกำลังค่อนข้างแรงโดยมีทะเลคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรส่วนทะเลอันดามันตอนล่างมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรขอความร่วมมือพี่น้องชาวเรือครับเดินเรือด้วยความระมัดระวังเรือเล็กในบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนนะครับควรงดออกจากฝั่งกรุงเทพและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่